สวัสดีค่ะน้องๆในช่วง Super Art ตลอดทั้งเดือนนี้นะคะพี่มัดหมี่เองเนี่ยก็จะมาสอนน้องๆในเรื่องของการประดิษฐ์ศิลปะกระดาษแข็งแล้วก็กล่องพลาสติกนะคะอันดับแรกนะคะเราก็จะเริ่มโดยการที่เราเอากล่องพลาสติกนะคะมาวางไว้ที่กระดาษแข็งค่ะแล้วก็วาด ทำเป็นช่องๆหลายๆช่องนะคะพอเสร็จแล้วนะเราก็จะใช้กรรไกรเนี่ยมาตัดขอบนะคะหลังจากนั้นเราก็จะเอากระดาษแข็งที่เราตัด มาเป็นยาวๆแบบนี้เนี่ยนะคะมางอเพื่อที่จะมาทำเป็น ขอบนะคะพอเราติดกาวเสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ เราจะเอากระดาษลูกฟูกนี้นะคะมาวางแล้วก็ห่อค่ะหลังจากที่เราเอากระดาษลูกฟูกนะคะมาห่อเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะพี่หมีเนี่ยเอาไปตกแต่งมาแล้วด้วยเปิดออกมาเนี่ย จะเป็นว่างๆอยู่เราจะมีกล่องพลาสติกแบบนี้มาวางใส่ แล้วแต่ที่เราจะเลือกใส่เลยเราจะเลือกใส่แบบไหนก็ได้ วางไปเลย เราจะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เราสามารถที่จะสลับ นี่เห็นไหมคะแล้วก็สามารถไล่สีได้ด้วยแล้วนอกจากกล่องพลาสติกนะคะเราจะเอามาเล่นเกมสนุกๆได้แล้วเนี่ยเรายังเอายาเนี่ยมาสามารถใส่ในนี้ก็ได้หรือว่ากระดุมหรือว่ายางรัดผมก็จะได้มาเป็นกระเป๋าลับสลับเกมแบบนี้นี่เองค่ะ ของชิ้นนี้นะคะพี่หมีก็จะมอบให้กับสมาชิก Facebook Superjeew ใครที่เกิดในเดือนนี้เนี่ยรับของขวัญไปเลย แล้วพบกันสัปดาห์หน้านะคะมาดูกันว่าพี่หมีเนี่ยจะสอนน้องๆทำของอะไรประดิษฐ์อะไรกันอีกนะคะมาลุ้นกันเลยดีกว่าเจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ